Let's go to the police day. Let's go to the police.
โอ้โหภาษา
What?
โคตรเร็วอ่ะตัวนี้ ภาษาเหี้ยอะไรวะ
สปลาบาละอะ
อ๋อเหี้ยล้อเลียนไอสัตว์ มาแล้วเจสันวะ
ก็มัน ไม่รู้พูดอะไร
เจสันมาแล้ว ทอมมี่ทรงไม่เป็นว่ะ
เออเฮ้ยรู้แล้ว
หน้ากากหลุดว่ะ
ทอมมี่ทอมมี่ where are you? Come here ทอมมี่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  come here come back come back.
Fucking noob Tommy.
มา is down ทอมมี่ come back come back.
ทอมมี่ไปไหนวะวิ่งจุดๆเลย
ไอ้เหี้ย
หวยเล่นไม่เป็น
ทอมมี่ทอมมี่
ตายน่ะ ไอต่อมันตาย
ทอมมี่ wait wait hit hit ทอมมี่ hit ทอมมี่ hit hit ทอมมี่ hit no hit อีพัดอีพัดอี what
No, that way, Superman.
run run. เอาอ่ะไอ้โปเตโต้อ่ะพี่ต้องฆ่ามันให้ได้
อ้าวอลีกูเป็นว่ะ ไอโปเตโต้ มา แม่งทำกูเสียงานไอ้เหี้ยโปเตโต้อะ มันเป็นทอมมี่ที่แบบว่า ไม่ต้องพูดแล้วแหละไอสัตว์
กดซ้ายยับไม่สนอะไรทั้งนั้น
มาเชเต้อยู่ไหนวะเอาแม่งดิ หามาเชก่อน ไอต่อมึงเจอเจสันมึงบอกเลยนะกูจะรีบวิ่งไปเลย
ได้ได้ได้
กูต้องเป็นทอมมี่ให้ได้อะเกมเนี้ยบอกไว้เลย กูจะฆ่ามันเองกูจะลงมือกับมันเอง ต้องเป็นกู
สอนให้ไม่รู้ว่า E คืออะไรใช่ไหมพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ลูกซอง ลูกซองนี่ก็
อุ้ยบ้านผมบ้านฟิลเลย
ลูกซองมันของมีคมนะ ยิงแล้วมีส่วนทำให้หน้ากากหลุดนะโอ้โหกูมียาสองอันขนาดนี้ แจ่มๆเลย
ไอ้บ้านฟิลนี้ก็จำดิ
เจอเปล่าเจอเปล่า
เอาแท็บของเราไปวางไว้ตรงแท็บ ยัง
Hello.
Hello
Hello. Help me, Jason is near.
Where are you?
โปเตโต้
I have no idea, I don't have a map.
มันไม่มีแมป มันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
I found a battery for the car.
เกิดคนเดียวอีกแล้ว
โอ้ my god
ไปดาร์กวัน
ไอ้เหี้ยมันตาย
เยีย
เฮ้ยกูไม่ได้เป็นอีกแล้ว
รู้
ไอ้ดาร์กวันทำไมมึงต้องชิงตายก่อนวะ
มันรู้ ไอ้ดาร์กวันไม่ก็โปเตโต้พี่สองคนเนี้ย
ไอ้เหี้ยถ้ากูตายตอนนี้คือไอ้ดาร์กวันเป็นกูบอกไว้ก่อนเลยต้องทิ้งจังหวะ ไม่เหี้ยละแม่ง
ทอมมี่ยังไม่ได้เรียก
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตายนะเว้ยวัยรุ่น
กิวเจสัน
ได้เลย ผมเหรอ
เออบอกเองนั่นแหละคนไทยมีอยู่แค่3 คนนั่นแหละ กูไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยดาร์กวันมันตายก่อนอีกแล้ว
มีแต่ไฟฟ้าเหรอไม่มี <laughs> ใจเย็นใจเย็นพี่
ไอ้เหี้ยเสียงพี่คนหลอนเลยพี่ผมบอกเลยอย่างวิทยุอะ
สัตว์ กูไม่ยอมไหมอ่ะ
ต้องเอาอะไรได้โปเตโต้เดี๋ยวมันแสบมันทำเราไว้พี่
โอ้ตายอาวุธ
ไอ้โปเตโต้กูมาล้างแค้นมึง มึงทำให้ฝันกูสลายในพริบตา โอเลคิง หมูผ่ามาเชดีกว่า กูกลัวคนอื่นมาตายแทนนะดิ ทีนี้เฮี้ยเลยเนี่ย
นั่นแหละพี่
ความซวยของเราก็คือไม่เป็นสิ่ง หลายอย่างก็เป็นอย่างที่เราคิด
ตายแล้ว โอ้ยประจำตัวผม
ปะเอาแม่งงี้
บางครั้งมันจะเป็นแล้ว
หามาเชไม่เจอเลยวะ
ไม่เจอยาสักกระปุกเลย
ไปท่อแป๊บวะ
โอ้ยบ่นปุ๊บได้ปั๊บ
นี่แหละ เอ้ามันมีกองประตูอีก
เตรียม
ปีนทะลุไม่ได้แล้ว
โอ้โหไม่มีเลยเลยอะบ้านฟิล
นี่ล่ะ กูฉีดเลยอ่ะยาไม่ประมาท
You have feel how there? Yeah, go there, go there.
เข้าไปเลยเพื่อน
Give me, give me, give me battery.
ต้องการมาเช
I feel ฟัดดี
thank you เจอมาเชละ
อ่ะเฮียเบสบอล
มาเดี๋ยววะไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮียกดผิดไอ้สัตว์เอ้ย
There, there, how there? There, there, there. Here, here, here.
ออกมาสแต็กกันหน่อยเพื่อน
พี่ตรงไหนอะผมจะไปละไปหาพี่
นี่นะ
กูเอากับเพื่อนอยู่กูหมายถึงคนไทยอีกคนนึง ดูโอกูไอ้สัตว์ อ้าว เฮ้ยอาวุธกูแตก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเขาทัน
อาวุธแตกเมื่อกี้ อาวุธแตกโว้ยย้ายบ้าน
ไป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 
มันเอากูยาวๆ ตีเท่าไหร่หน้ากาก
เอาว่ะโปเตโต้ว่ะ
ไอ้โปเตโต้ไอ้สัตว์
อยู่ที่อาวุธอะ
มาดิสัตว์ Come on potato
<laughs>
<laughs> รอมันเข้ามาเหยียบแถบ ช้อนหน้าแกง เฮียแล้วไอ้สัตว์หน้ากากไม่หลุดเลยเฮีย
เอ๊ะเรา ก็เล่นนานแล้วแต่ ทำไมไม่มีใครทำอะไรเลยวะ
หน้ากากหลุดแล้ว ไอ้ต่อไปบ้านแม่เลย
ได้พี่ได้พี่
หน้ากากหลุดหน้ากากหลุด
ยังไม่มีคนเรียกทอมมี่เลย
เฮ้ยไม่มีคนเรียกทอมมี่
ใช่
ไอ้ต่อหาบ้านทอมมี่หน่อยมึงอะตอนเนี้ยกูนัวกับมันอยู่
ได้พี่ได้พี่ ว่าทอมมี่อยู่ไหนวะ ตรงนี้ไม่ใช่
มา
บ้านแม่น่าจะอยู่ตรงพี่มั้งเนี่ย บ้านสามหลังบนพี่สำรวจแล้วใช่ไหม
ไม่กูไม่ได้สำรวจ กูไม่สำรวจอะไรเลยกูเกิดบ้านใหญ่แล้วมันก็มาเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมดูบ้านล่างบ้านล่างก่อน
มึงอะต้อง support แล้วตอนเนี้ยเพราะมันไล่กูอยู่กูล่อให้อยู่
ได้ได้ได้
ส่งเวลาให้เพื่อนโทรทอมมี่ก่อนคนนึง
ทอมมี่อยู่ไหนวะ
โจคิงโจคิง
เอาโดนเดี๋ยวโดนเอาแท่งเสียบตูดนะเจสัน
ถ้าตรงนี้ไม่มีแสดงว่าอยู่บนละ
<laughs>
โอเคผมจะมาทอมมี่ละกำลังไปเรียก
เดี๋ยวกูตายเลย
วางแท็บด้วยเหรอ
ไม่สนใจกูเลย กำลังโดนทอมมี่
สวยสวย
แต่ว่าเออน่าจะอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวโอเคกำลังโทรอยู่โทรอยู่
มึงโทรยังอ่ะ กูตายได้เลยมั้งเนี่ยตอนนี้ จะเป็นคนมาฆ่ามันเอง
เรียบร้อย จัดไป
มาดิ ไปได้มาเลย come on Jason come on come on
<laughs>
kill me Jason kill me มาไอต่อมึงหาบ้านแม่เลยมาแล้ว
เออ
ได้เวลาล้างแค้นไอเด็กเปรต ทำไมฝันกูสลายเหรอ ได้ ฉันมาเอาชีวิตนายแล้ว
Jason is alive. I dug up his body.
ไอต่อมึงเช็คตรง ไหน
He's even more powerful now.
เกาะกลางน้ำห็รือตรงสุสาน
ก ไอต รงสุสานผมกำลังไปเช็คแต่ว่าตรงโรงงานผมเช็คแล้ว
โรงงานอะไรมันไม่มีโรงงานเกาะกลางน้ำ
เอ้ย ไม่ไอเขาเรียกว่าอะไร อ่ะ
มันมีสองที่เกาะกลางน้ำไก่นี่
ไม่มีดิพี่ กอกตรงเนี้ย
I'm back Jason
เออแบก
เอากูเลยวะ ไม่นะเพื่อนจะชนรถจะชนกูตาย เพื่อนจะชนขับรถชนกู
เฮีย เฮียโคตรเฮียอะไรอย่างนั้นนะพี่
ไอต่อมึงเลยวะนะมันเอากู
ได้พี่ผมเดี๋ยวผมกำลังวิ่งไปอีกจุดหนึ่ง
บ้านแม่บ้านแม่ มันเอากูยาวๆเนี่ย โดนด้วย
No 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 dude no
มันไม่เอากูแล้วเร็วๆต่อมีเวลา
กองไปพี่กองวิ่งไป
อยู่ตรงจะงอยเนี่ยบ้านมันอ่ะเนี่ย
นั่นแหละพี่เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมกำลังไปวิ่งไปพอดีเลยเนี่ย
ถ้ามันมีมันก็ต้องอยู่แล้ว
อุ้ยนี่ปะ
บ้านอยู่ตรงจะงอยมาเลยมาเลยมาเลย
น้องคิวเจจัน
เร็วดิเร็วดิเร็วดิ
คำเนี่ยกองไปพี่กองวิ่งไปผมเหนื่อย
มัน warp มัน warp มัน warp มา
ผมกองวิ่งไปกองวิ่งไปพี่
ข้อไปเอาขวานก่อนแล้วกันไม่เสียเวลา
ได้ได้ได้
ขาดแค่เสื้อแม่
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ขอพักฟื้น stamina แป๊บนึง
ส่งเวลาไว้เพื่อน
ยังไม่เอาผมว่ะ
ไอ้ต่อ มึงเข้าไปเอา
วิ่งละกัน
จังหวะดีๆนะ เข้าไปเอามา
เชื่อเอ้ยแม่งเหนื่อย
เข้าไปเอามาเร็ว กูรออยู่กูรออยู่ มามึงโดนกูมึงโดนกูมึงโดนกูแน่นอน
กลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาเลย
ลากกลับมาเลยเพื่อนเพื่อนฝูง
โอเค เหนื่อย
มาต่อสแต็กไว้ใกล้ๆกูไว้ดิ
โอเค
มึงจะเอาแล้วมึงบอกแล้วกัน
ได้พี่
เนี่ยเร็วๆ
เอาเลยละกันพี่ไม่เป็น
เอาดิ
เออ This is E. This is E.
เย้ตายนะ
This is E Jason.
กูกลับมาแล้วไอสัตว์ ในเวลาล้างแค้น
<laughs> This is E Jason.
จำไว้กดตัว E เท่านั้น
จำไว้
จำไว้นะ
E
<laughs> มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าตานั้นเองกดอะตัว E เจสันมันจะลงไปนอนกองกับพื้นอย่างนี้เลย
ทอมมี่ทอมมี่
ตายน่ะ ไอต่อมันตาย
ทอมมี่วิดวิด วิดฮิตทอมมี่ฮิตทอมมี่ฮิตฮิตทอมมี่ฮิต no hit E พัด
<laughs>
E พัด E what
No, bunuh dah weh. Siapa mati?
ลั่นลั่น